สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่รักนะคะ ก่อนที่จะนอนกันนะคะ มีแรนดอมดีๆมาให้ฟังกันนะคะ ค่ำคืนนี้เขาอยากฝากอะไรถึงคุณ ค่ำคืนนี้ถ้าฝากถึงคุณได้เขาอยากฝากอะไรถึงคุณนะคะ สุ่มนะคะ ขอพลังงานไพ่สามใบนะคะ ใบแรกนะคะ คนที่มีวันเดือนปีเกิดในวันเลขที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เลขสอง เลขหนึ่งได้ค่ะ The Tower เขาอยากฝากอะไรถึงคุณล่ะคะ เขาอยากบอกว่า ตั้งแต่ที่เลิกกับคุณ ตั้งแต่ที่จบกันไปนะคะ เขารู้สึกว่าเขาไม่มี passion ในการทำอะไรเลย เขารู้สึกว่า ในวันที่ไม่มีคุณนะคะ เขารู้สึกหดหู่เศร้าใจแล้วก็ท้อแท้ต่อโชคชะตาบ้าง บางทีก็แบบว่าอาจจะแบบนั่งโง่ๆอยู่ใต้ต้นไม้มองนั่นมองนี่เล่นกับแมวไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณคือตั้งแต่เลิกลากับคุณไปจบกับคุณไป ไม่มีคุณอยู่ในชีวิตเขาคิดถึงคุณแล้วก็เขาไม่รู้จะทำยังไงถึงจะทำให้มันมีความสุขเหมือนเมื่อก่อนนะคะ คนคนนี้ The Tower นะคะ อาจจะบอกว่าจบกับคุณไปพังกับคุณไปเนิ่นนานแล้วนะคะ เขาไม่รู้ว่าตัวคุณเองเป็นยังไงบ้าง หรือว่าตัวเขาเองเป็นยังไงบ้าง เลขสอง เลขหนึ่ง เกิดเดือนกุมภาได้เดือนมกราได้นะคะ คนคนนี้อาจจะเกิดวันอังคารวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ ตัวเขานะคะ หรือว่าตัวคุณนะคะ ตอนนี้อาจจะมีคนคุยใหม่ไปแล้ว แต่ว่าเขาก็อยากบอกว่าถึงตัวเขาจะมีใครคุย ก็ไม่ละมุนในหัวใจเหมือนคุณนะคะ ใบต่อไปสุ่มนะคะ ค่ำคืนนี้ ความในใจของเขา เขาอยากบอกอะไรถึงคุณ คนที่มีลัคนาราศีในวันเดือนปีเกิดที่มีเลข สิบแปด เลขหนึ่งได้ เลขแปดได้ เดือนมกราได้ เดือนสิงหาได้นะคะ Justice Justice เขาอยากบอกคุณว่าเขาอะรู้สึกผิดมากเลยนะที่ปล่อยคุณไป เขารู้สึกผิดเหลือเกิน ผิดในหัวใจ ผิด ผิดต่อคุณมากๆเลยที่ทำให้มันพังลงเป็น The Tower นะคะ เขาไม่รู้ว่าตอนนี้ถ้าได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งคุณยังจะมองหน้าเขาติดหรือเปล่า คุณกับเขานะคะ อาจจะจบกันไปแบบ อาจจะจบกันไปพังกันไปแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาอยากบอกว่าไม่ว่าใครเข้ามาในชีวิตเขาก็ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกดีเหมือนที่เคยมีคุณนะคะ พอแบบว่าเสียคุณไปแบบไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตานะคะ ไปต่อไปนะคะ คนที่มีลัคนาราศีในวันเดือนปีเกิดที่มีเลขเจ็ด เลขเจ็ดเกิดเดือนกรกฎาได้ The Moon ค่ำคืนนี้เขาอยากบอกว่าเขาแอบส่องแอบสืบแอบมองคุณในโลกโซเชียลตลอดเวลา บางครั้งก็ฝันถึงคุณคิดถึงคุณด้วยนะคะ แต่ว่าเขาไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้นอกจากฝันถึงคุณแล้วก็ส่องคุณทางโลกโซเชียลนะคะ คนคนนี้ค่ะรู้สึกสำนึกผิดมากแล้วก็คิดถึงคุณเสมอนะคะ